เอามานี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปั๊ม สี่ ดี ห้าหก นะ นะฮะ ของเอ่อน้องชายที่อยู่ เอ่อหนองม่วงลพบุรี ที่ว่าเอาปั๊มมาให้ผมทำเมื่อคืน พอดีปั๊มเขา เขาซื้อปั๊มใหม่ดีกว่า คือผมแนะนำซ่อมแล้วมันหมดมากกว่านะ ปั๊มใหม่ไม่ได้แพงหรอกนะฮะ ครับ ทำเป็นคลีนๆไปนะฮะ นะครับ มาดูเขาเร่งกัน สั้นๆ ไม่ลงแล้ว นะฮะ อันนี้เป็น สิบ มิล แต่เสื้อปั๊มเป็นเทอร์โบนะ นะฮะ เทอร์โบแน่นอนนะครับ ปั๊มแซกเซล เซ็กเสื่อม ดูรอบๆ อันนี้คลีนๆนะ เพราะเขาต้องรีบใช้ผมก็ จะเก็บให้สวยๆแหละ แต่เขารีบใช้ตอนแรกกับ หมาคือขาเลย ผมใช้ฝาปั๊มเดิมของเขานี่แหละ ใส่เข้าไปให้นะฮะ อ่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อย สนใจสอบถามเลยครับ ช่างตั้มลพบุรี ปั๊มสายสลิมซิ่ง สวัสดีครับ